ครับผมทุกคนก็กราบโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Mc Faith op โอเคครับก็วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Subway มันเป็นเกมมือถือที่ผมชอบมากเลยไป ก็เล่นไปเยอะแล้วแหละ แต่แดดแต่แดแต่แดแดแด ไม่ไปตังช่างมัน แค่นี้พอแหละ แค่นี้ก็โกงเกมพอแล้วเฮ้ยเอาไม่เล็กเอาไม่เล็ก ตึ๊ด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  สิ่งที่ดีที่สุดคือแม่เหล็ก เพราะเราจะได้ไม่ต้องตามเก็บเอง ยังไงละข้อ ห้า ห้ามันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเกม Subway ตอนเด็กๆผมก็ชอบเล่นเหมือนกันแหละ เออ อ้าว
ไม่ไปดีอีกแล้วเพไปดูแลเพก็ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เก็บตังค์เลยโดเอ้ยไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอักษร อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบดองแล้วเกือบดองแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย อ่ะไปต่อเล่นใหม่เล่นใหม่ ไม่น่าพูดเยอะเยอะ เล่นหลายรอบรอบไปมันก็จะยากขึ้นหรือไม่มันก็จะคิดว่าง่ายลง ก็อยู่ที่คนนะนะ เอ้ยจุ๊บโอ้ยเกือบ โอเครอละไม่มีตัวอะไรมาบังตา ตัว M เอ้ยนึกว่าตัว M ตัว H H A I N โอเค ตื้อดื้อดื้อ เออ ทำไมมันติดวะ อ้าวค่อนข้างหัวร้อน <laughs> บางทีก็หัวร้อนกับเกมนี้บางทีก็สนุกกับเกมนี้เพราะว่า ไม่รู้อะ What เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นใครดูทันมั่ง มันเกิดอะไรขึ้น อาจจะปะ ผมคงต้องเอาไปตัดในคอมแหละคลิปเนี้ย เติร์ดเติร์ดเติร์ดหรือไม่ก็ลงเลย คลิปหน้าก็น่าจะลงวันนี้แหละ ลงวันเดียว2คลิปเลย คลิปนี้เอาแบบสะใจตัวเองเฉยๆ คลิปหน้าคลิปต่อไปอ่ะ เพื่อนผมขอมาผมก็น่าจะทำง่าย ต้องทำง่ายสิเพื่อนรักกันเลยนะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ใช่ ผมเจอมาบ่อยแล้วแหละเพื่อนรักแบบนั้น หักเหลี่ยมโหดเลยแหละ ทำให้เศร้าเลย ทำให้เราเศร้าเศร้าไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง เจอแล้วตัวไอ
เฮ้ยสบายเลย
เหลือแค่ตัวเอ็นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ยังไงผมก็ชอบเกม Minecraft มากกว่า อันนี้เป็นแค่เกมลอง ใครอยากให้เล่น Free Fire หรือ PUBG ก็บอกมาได้ แต่สำหรับผมผมชอบ PUBG มากกว่า นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ใช้เล่นก็เล่นได้เลย Free Fire แต่ส่วนตัวแล้วผมเล่น PUBG ก่อนนะ แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรมากหรอก ไม่ติดเท่า Minecraft ในคอม Minecraft ในคอมเล่นเกือบทุกวันไป บางทีเล่นตั้งแต่ตี 6ยันเที่ยงคืน จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอก โอเวอร์เฉยๆ โอเวอร์ โอเวอร์ เงี้ยว เงี้ยว ดุง ดุง เด้งดึง เด้งดึง จะเอ้ยเอ้ยทำไมปัดไม่ไปวะเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บนี่แหละ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเห็นไหม มันเร็วขึ้นมากเลย
แค่มันไล่ได้จังวะ
ดืดดืด ดืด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  ดืดดืดดืด รอดใช่ไหมโอเครอด ดืดดืดดืด ดืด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  ทุกคนอยากให้ผมทำอะไรบอกมาได้ แต่ตอนนี้กำลังมือไวมาก วัดเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มือสะบัดเหรอ เมื่อกี้ทำไมไม่เก็บเหรอ ไม่รู้อะ ที่มันเก็บเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรมาก ได้ขวดสเปรย์ มีอะไรอัพมั่งเนาะ เอ๊กล่องของขวัญ นี่ปิด ตอนนี้ตี 10แล้วอะ กล่องของขวัญ ช็อป นี่อันนี้ ว้าว มีมากมาย โอ้ตังค์จะหมดแล้ว อ๋อตังค์หมดแล้ว ตังค์ไม่พอแล้ว นี่อันนี้เปิดได้มันคือกล่องอะไรเอ่ย เฮ้ยได้กุญแจมา3 อัน ได้7 อันแล้ว มีอะไรอีก น่ามีอะไรแล้วแหละ ผมก็ไม่ใช่สายเติมด้วย มันก็เลยไม่มีอะไร มาก นี่มันจะให้กุญแจฟรี โอเคคงไม่มีอะไรแล้วแหละมาอีกสักตา คลิปนี้สัก7 นาที ตืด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  ใครอยากให้เล่นเกมอะไรบอกมาได้ ทั้งในมือถือทั้งในคอมเลย ทุกคนบอกมาได้นะครับ คลิปต่อไปผมจะทำตามที่เพื่อนผมบอกมา จะทำให้แบบจริงๆ สัญญา เป็นสัญญา บอกเลยแล้วกันคลิปหน้าเขาจะให้ทำอะไร คืออันนี้สปอยล่วงหน้า วิธีทำธนูไฟแบบเทพๆ ในมือถือนะ เพราะว่าเพื่อนผมเขาเล่นในมือถือเขาเล่นในคอมเขาไม่มีคอม หรือว่ามีก็ไม่รู้แหละ แต่ผมจะทำในมือถือให้เขาก่อน ไม่โดนรถไฟชนแล้วเว้ย นี่ คิดว่าจะชนฉันได้อย่างนั้นหรอ ไม่นะหมดแล้ว เงี้ยว จุ๊บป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 ุ๊บนี่มันจะมีสุ่มของข้างล่าง โอ้โห2 อัน แต่มันก็ไม่ช่วยแล้ว อ้าว โดดไม่พ้นละ อ่ะ ก็พอประมาณแล้วมั้งเกมนี้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ ไม่ใช่คลิปนี้สิ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาลองดูว่ามันจะดีไหมถ้ามาอัดในมือถือบอกมาด้วยถ้ามันดีก็คอมเมนต์มา อีกไม่นานผมจะเปิดซีรีส์เอาชีวิตรอดใหม่ครับ สปอยไว้ล่วงหน้า เราติดตามชมกันด้วยสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ